ครับ ผมจะมาติดตั้งโปรแกรม Aspire นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องไปปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ ก่อนจะแตกไฟล์แล้วก็ติดตั้งเสร็จนะครับ เราค่อยเปิดแอนตี้ไวรัสนะครับ พอเราปิดเสร็จแล้วก็มาแตกไฟล์กันเลยนะครับ พอแตกไฟล์เสร็จจะได้ไฟล์นี้มานะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ แล้วก็คลิกที่ Setup นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ นี่ครับ กดโอเคไปนะครับ Next เราก็รอมันติดตั้งนะครับ อันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังเข้าไม่ได้นะครับ เราต้องติ๊กรันโปรแกรมออกก่อนนะครับ แล้วกด Finish จากนั้นเรามาทำการใส่แคร็กเข้าไปนะครับ นี่นะครับ แคร็ก ก็ของใคร 64 ก็ใส่ 64 นะครับ Copy เข้ามาที่ Property นะครับ Open File Location แล้วก็กดวางเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ครับ ใคร 32 ใคร 64 ก็ตามบิตเลยนะครับ ของผม 64 ก็ copy 64 บิตมาใส่เลยนะครับ continue ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดมาที่ patch นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เรากด patch นะครับ แล้วก็รอมันนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันเสร็จแล้ว มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่าโอเคนะครับ แล้วกด exit ออกไปเลยนะครับ แล้วเราก็กดปิดหน้านี้ไปเลยนะครับ Aspire ครับ แล้วก็โอเค ก็ลองเข้าดูนะครับ นี่ครับ ก็จะได้โปรแกรม Aspire แล้วก็จะเข้าได้นะครับ